สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เราจะมารีวิวการ์ด Battle Spirit กันในชุด SD17 นะคะ อันนี้ตามคำเรียกร้องเลยค่ะ มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าอยากเห็นรีวิวการ์ด SD17 นะคะ วันนี้เราก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะ โอเค ก็ชุดนี้เป็นชุดพิเศษเลยนะคะ เป็นชุดนี้เลยโห อันนี้พิเศษมาก คือการ์ด SD อ่ะ แอนบอกก่อน คำว่า SD17 อะค่ะ คำว่า SD ก็คือเป็น Starter Deck หมายความว่า เพื่อนๆอะสามารถซื้อกล่องเนี้ยกล่องเดียว ก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบซื้อหลายๆกล่องแล้วมา ประกอบกัน แต่ถ้าเกิดแบบมีหลายกล่องมีของเดิมอยู่เนี่ย เอามารวมกันน่ะก็จะเก่งมากขึ้นได้ นี่อันนี้เป็นชุดที่ 17 แล้ว โดยนี่ทางบริษัทก็แบบอยากให้เพื่อนๆมีการ์ดเยอะๆนะคะ ก็เลยออกมาเป็นแบบเป็นเซตเลย โดยเป็นเซตอะค่ะจะประกอบด้วยการ์ด SD17 1 ชุด แถมเม็ดคอ 15 เม็ด เม็ดคอแท้เลยด้านหลังนี่ตัวนี้นะคะ เป็นเม็ดคอกล่องนี้ได้สีเขียว 15 เม็ดนี่บรรจุอยู่ในนี้เลยเป็นเม็ดคอแท้แบบสวยงามเลย แล้วก็อีกอันนึงพิเศษก็แถมการ์ดที่เป็นแบบเป็นชุดเริ่มต้นอีกชุดหนึ่ง โดยกล่องนี้ได้ตัวนี้ปึ๊บแอบเอาให้ดูปึ๊บมองไม่เห็น ไม่เป็นไรค่ะ กล่องนี้เราจะได้การ์ดชุด SD07 นะคะ ก็เนี่ย ซื้อกล่องเนี้ยกล่องเดียวก็ได้เก่งเลย เป็นแพ็คนะคะ ได้2กล่องเลย ได้การ์ด ครบไปเล่นได้เลย ได้เม็ดคอแถมอีก แล้วพิเศษขึ้นอีกค่ะ มีแถมการ์ด promo ที่เป็น X Rare เพิ่มอีก1ใบ ด้านหลังด้วย โดย promo เนี่ยจะไม่เหมือนกันอ๋อเราต้องบอกก่อนว่า Starter Deck ก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละชุดก็จะไม่เหมือนกัน โดยตัวนี้ ในชุดนี้เราได้ promo ตัวนี้เลย เป็นการ์ด X Rare สีเขียวนะคะ ชื่อว่าวีรบุรุษจอมราชัน ลอร์ดดากอนโดมิเนียม ว้าว เป็นการ์ด X Rare สีเขียวเลย เก่งมากนะ มีความสามารถเยอะแยะมากมายโหทั้งชุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 3-4 อย่างเนี่ยค่ะ เพียงราคาแค่แบบ135 บาทเองแบบถูกมากๆ นี่เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยที่เพจ Vanguard Card Shop นะคะ หรือถ้าอยากได้แค่กล่องเดียวก็สั่งซื้อได้เหมือนกัน ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลย Vanguard Card Shop เช่นกัน มา งั้นอันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในชุด SD17 เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็ อันนี้แอนไม่ได้แกะอันนี้ละกันแอนแกะมาให้แล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแกะตะเดนนี่อ่ะแอนบอกก่อน ข้างในเนี่ย มันจะประกอบด้วยการ์ดทั้งหมด 40 ใบค่ะ 40 ใบก็คือมันจะมีรายชื่อตะการ์ดตรงนี้เลย มองไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแอร์ให้ดูการ์ดทีละใบเนาะ มีทั้งหมด 40 ใบ แต่มีทั้งหมด 18 แบบ เนื่องจากบางแบบเนี่ยมันก็มีซ้ำ เพราะว่าเวลาไปใส่ deck เล่นใช่ไหมคะ เราก็จะต้องการแบบใส่ซ้ำบางใบก็ใส่ 3 ใบ บางใบก็ใส่ 2 ใบ แบบนี้นี่ แล้วนอกจากนี้เนาะชุดนี้แบบพิเศษมาก มีแถมที่วางเม็ดคอให้ด้วย ว้าว สวยเลย นี่เป็นที่วางเม็ดคอนะคะ สามารถเอาแบบเม็ดคอไปวางแล้วก็นับ life ได้ มา นี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทั้งหมด 40 ใบเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง นี่เริ่มต้นเลย ตัวนี้เลยเป็นการ์ดสุดเท่สีแดงของเรา มองเห็นไหมเอ่ย ปึ๊บเรียบร้อย มังกรมืด Dark Tyrannosaurus ว้าว แค่ชื่อก็เก่งแล้ว รูปก็เท่มาก เป็นตัวมังกรมืด คล้ายๆไดโนเสาร์เลยนะคะ สุดยอด สุดยอด เพื่อนก็เอาไปเล่นกันได้ ตัวต่อมาแชดอันนี้เป็น Brave นะคะ เป็น Brave ชื่อว่าดาบมารแห่งความมืด Dark Blade นี่ก็เก่งเหมือนกัน รวมร่างกับค่าไล่5ขึ้นไปนะคะโหรวมร่างแบบนี้ได้ สุดเท่เก่งมาก ต่อมาแอร์ไปเร็วๆแล้วกันแอร์บอกให้ว่าแต่ละอันมีกี่ใบ อันนี้มี3ใบตัวนี้เดี๋ยวเอาเทคให้ดู ชวบ ต่อมา นี่อันนี้ก็มี3ใบ Dark Dino Union ซอสู ปึ๊บนี่ ต่อมา ปึ๊บอันนี้มี2ใบนะคะ มังกรดาบสเทโกดิทา ว้าว ต่อมา ปึ๊บ นี่ก็มี2ใบ นี่ ต่อมาอันนี้ก็มีอีก2ใบ โอ้เป็นเด็กที่เก่งมากเลยมีการ์ดครบหลายๆแบบมองเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นเนาะโอเค ต่อมานี่เป็นค่าลายสี มี2ใบเหมือนกัน มังกรจอมปะทะ ลันเบออส ต่อมาฟืบ ชุดนี้เน้นไดโนเสาร์แน่เลย พาเทลัสแลชเชอร์ว้าวนี่มี3ใบเลย ต่อมาตัวนี้ ว้าวโมโนฟอสเซลัสนี้มี2ใบนะคะใบ5ว้าวตัวนี้ก็เก่งรูปสวยมาก ปืดอันนี้ค่าลาย5มองเห็นไหมเอ่ย มังกรทะลวงสไทลากอนว้าวรูปก็สวยความสามารถก็สุดเก่งนะคะมีความสามารถเลชด้วย ต่อมาค่าไล่5เช่นกัน อันนี้ไม่มีความสามารถแต่พลังเยอะมาก ปืด 5,000 7,000 แล้วก็ 9,000 นะคะ ต่อมามาที่เบฟกันบ้างเบฟ อันนี้เป็นเบฟค่าไล่3นี่ค่าไล่น้อยกระทัดรัด ต่อมาเป็น Nexus นะคะ Nexus ป่าดึกดำบรรพ์ว้าว ว้าวต่อโหอันนี้เป็น Nexus ที่มี2 gem เป็น gem ฟ้ากับเป็น gem เขียวกับแดงนะคะว้าวเก่งเลยใช้ได้2สีเลยเพื่อนที่เล่นสีเขียวก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็น Magic ตัวนี้ ชื่อว่าจูลักเฟมว้าวเก่งเลย ต่อมา นี่เป็น Magic อีกใบหนึ่ง Dino Crisis ลาย5นะคะ และใบสุดท้ายนี่เลย Magic เช่นกัน Rush Door ว้าวค่าลาย5เหมือนกัน นี่ทั้งหมดนี้ก็เป็น deck เริ่มต้นนะคะทั้งหมด40ใบ จากการ์ดชุด SD17 นะคะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการรีวิวชุดนี้ การ์ดเก่งๆทั้งนั้นเลยเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นสีแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นเริ่มเล่นใหม่เลยหรือว่ามีการ์ดอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยส่วนเริ่มเล่นใหม่เนี่ยซื้อกล่องนี้กล่องเดียวก็เล่นได้เลยนะคะชุดหนึ่งแค่แบบ135 บาทเองได้ครบทุกอย่างได้ทั้งเม็ดคอได้ชุดเสริมอีกชุดหนึ่งแถมได้การ์ด promo เพิ่มได้ด้วย ส่วนเพื่อนๆที่มีการ์ดอยู่แล้วนะก็สามารถเอาตัวเก่งๆจากชุดเนี้ย ไปเสริมกับ deck ที่เรามีอยู่แล้วก็เล่นกันให้เก่งมากขึ้นอีกก็ได้นะคะ นี่อันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวการ์ดชุด SD17 เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่อยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่เพจ Vanguard Card Shop นะคะ พิมพ์คำว่า Vanguard ใน Facebook นะคะ Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า Vanguard เว้นวรรคการ์ดเว้นวรรค Shop นะคะแล้วก็เข้าไปพูดคุยคอมเมนต์ หรือสั่งซื้อสินค้าได้ทางนั้นเลย ส่วนเพื่อนคนไหนที่อยากจะพูดคุยกันกับแอดมินนะคะก็คุยทาง YouTube Channel ก็ได้หรือว่าไปคุยในเพจก็ได้นะคะ และสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้เนาะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ แล้วก็สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นเพื่อนกันติดตามผลงานกันชุดต่อๆไปได้นะคะ สำหรับใครที่มีคำแนะนำดีๆก็สามารถติชมรายการพูดคุยกันได้ เลยแอร์ยินดีรับฟังทุก ความคิดเห็นละกัน แล้วก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแค่นี้แหละ งั้นแอร์ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย